akako omakase เปิดสาขาใหม่แล้วคริสตัลชัยพฤกษ์บรรยากาศภายในร้านมีความอบอุ่น
ที่เดอะ
private มากๆนี้เราทานเป็นคอร์สพรีเมียมวัตถุดิบฤดูใบไม้ผลิมาเริ่มแรกกับ
วัน Welcome drink
อันนี้เชฟบอกให้จิบๆนะคะเมนูนี้จะเป็นปลาตามฤดูกาล
เม พร้อมน้ำดำ
ล้อมรอบด้วยเครื่องเคียงไข่ปลาแซลมอน
อือหือ
หอมเนื้อปลาลมควันสุดๆ มาต่อกันที่ Suzuki Sushi น้องเป็นปลากระพงขาว on top ด้วยฮานะโมจิโซ ส่วนคันปาชิการดองของซอสสุกิกลมกล่อมมากเด็ดคนรักโฮตาเตะ
มี กลม ที on top
หอมทอดเนงิหวานฉ่ำ
นุ่ม สายกุ้งหลงรัก
เชฟอาบุริได้อย่างพิถีพิถันสุดๆ อันนี้จะคล้ายๆมินิด้งแนะนำว่าแบ่งทานเป็นสองคำนะคะ
แนะ อุนิ
ของ akako จะเป็นพันหนามสั้น รสชาติไม่ขม ครีมไม่เยอะ on top ด้วยไข่ปลาคาเวียร์ด้วยนะ อันนี้บอกเลยว่า signature
หอมซอส
truffle oil สุดๆ มาต่อกันที่ชูโทโร่
ประกอบไปด้วย
โชยุวาซาบิดองคาเวียร์ของที่ akako ความมันจะน้อย อันนี้หมึกหิ่งห้อย มาจากเมืองโทยามะเลยนะ
โอ้โห
ทีเด็ดก็คือซอสมิโซะหวานลงตัวหวานสัญชาติญี่ปุ่นเด้งหนึบหนึบตบด้วยของทอดปูหิมะเพศผู้
เปรี้ยว หอย กรอบ เป็น on top
โทบิโกะ spicy อาบน้ำเนื้อกันเถอะนอกเนื้อวัวจากคาโกชิมะใครไม่ทานเนื้อ
ซอส มา สัน หาก เชฟจะมี
การเปลี่ยนวัตถุดิบให้ค่ะ Soup
กินเชฟ
บอกให้วนเพื่อความหอมของปลาฮามาจิ
ก่อน ของหวานโมจิไอศครีมก็อร่อย
มา akako
ไม่ผิด
หวังแน่นอน